ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของฉันวันนี้เราจะมาดูใกล้ๆรถ2025 F14 MIGX โอบล์นิวเอนทรีในเซกเมนต์คอมแพคครอสโอเวอร์ที่กำลังพลิกผันอย่างรวดเร็วดีไซน์ภายนอกเฉียบคมและโมเดิร์นด้วยไฟหน้า LED ที่ดุดันไฟหน้าด้านหน้าและดินามิกคาแรคเตอร์ไล่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตตีฟุตูริสติกสแตนด์สรีด18นิ้วอลลอยด์วิวและลอยด์ฟลูอิงรูฟดีไซน์เพื่อเพิ่มลุคพรีเมียมโมเวอิ่งอินไซด์ เดอะเคเบิลฟิลสปาร์เช and ียสแอนด์เทคฟอร์เวิร์ดฟีเจอริง A12 อินดิเกทอร์อินสต루เมนต์คลัสเตอร์เอล่าทัสสกรีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดไวเลส์แอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้แอนด์ไฮคุณภาพซอฟท์ทัชแมทเทียรัลทูเอาท์เดอะซีด์อาวิลคอนโทรวิธเวนติเลชันแอนด์ฮีตติ้งออปชันออฟเฟอริงเกรดคอมฟอร์ตสำหรับลองไรอ์อันเดอร์เดอะฮูด The 2025 f 1 4 migx is powered by a 1 6 t u r b o c h a r อ e d engine producing 190 horsepower p a i r with a smooth cvt g e r b o x offering responsive city driving and capable highway performance the starting price is expected around $25,000 making it a solid value for the feature it offers